ใกล้ต่ำนะ ครับ หลังจากพักกันที่ร้านจ่าหนึ่ง ก็ ออกเดินทางกันต่อฮะ ใกล้ถึง ตัวเทศบาลแล้วฮะ หมดแรงฮะแต่ละคนเข่าอ่อน ปั่นครั้งแรกฮะ โอ้มืดตึก เราผ่านสถานีตำรวจ พบพระฮะสภ.พบพระ ด้านขวาก็จะเป็นโรงเรียนพบพระวิทยาคม เปิดสอนตั้งแต่ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงมัธยมศึกษาปีที่หกอะ นี่จะเป็นที่ว่าการอำเภอพบพระ เห็นแต่รั้วฮะข้างในไม่เห็น มืด ป้ายบอก ที่ว่าการอำเภอพบพระ อ่านะครับถึงป้ายที่ว่าการอำเภอพบพระแล้ว ช่วงนี้ฝนตกครับแมงเม่าเยอะ เราเข้าเขตเทศบาลตำบลพบพระแล้วฮะ ตรง บ้านใต้ฮะเขาเรียกว่าบ้านใต้หรือ ชุมชนพบพระสามัคคี
ไม่ผมจะสอบถามอาจารย์หน่อยว่า ตอนเนี้ยไอ้ คะแนนโอเน็ตออกมาแล้ว แต่
ขวามือก็จะเป็นสำนักงานเทศบาลตำบลพบพระฮะ ปัจจุบันมี นายสมจิตปันปิง มีนายสมจิตปันปิง เป็นนายกเทศมนตรีฮะ หมดวาระปีหน้าฮะติดวาระอีกหนึ่งปี ขวามือฮะ เป็นร้านอาหารญี่ปุ่น ร้านอาหารไทยญี่ปุ่นเกาหลีฮะ ร้านนั่งกินเล่นชิวๆฮะ นั่งกินเหล้า นั่งดื่มดริ้งอาหารอร่อย นั่งคุยกับเมียครับ เข้าสู่ภาวะมืดครับโลกมืดมาก น่ากลัวครับ เปล่าครับ ช่วงนั้นไม่มีไฟ นี่จะเป็นร้านอาหารตามสั่งครับ เยอะใช้ได้ ร้านตัดผมฮะร้านพี่ขวัญ มีช่างชื่อขวัญฮะร้านเก่าแก่ ตัดผมมานานฮะประสบการณ์โชคโชน ตัดผมได้ทุกทรงครับ ทรงขัดเจเมียก็ตัดได้ฮะ นี่เราก็ปั่นมาถึง วงเวียนพบพระ หอนาฬิกา เป็นจุดศูนย์กลางของอำเภอพบพระเป็นหอวงเวียนฮะ นี่จะเป็นศาลหลักเมืองเสาหลักเมืองพบพระ ของคนกินเหล้าแล้วครับ ซ้ายมือครับเป็นครัววิทยาครับ เป็นร้านอาหารตามสั่งหมูกระทะ มีทุกอย่างครับ อาหารอร่อยที่นี่ครับ นี่ก็เป็นร้านตัดผมเก่าครับ ชื่อพี่อะไรไม่รู้ครับ ร้านเก่าแก่เหมือนกันตรงนี้เป็น บี เอ็ม จี มินิมาร์ทครับร้านเปิดใหม่ มินิมาร์ทมีครบทุกอย่างครับมินิมาร์ท ผู้ปั่นรู้สึกหิวข้าวมากแล้วครับเขาได้กิน ไม่รู้บ้านหลังไหนทำกับข้าวครับ หอมมาก